สวัสดีครับเพื่อนเกษตรกรครับ วันนี้ เราจะมาตัด ล้อยางรถกันนะครับ ยางรถยนต์ นะครับที่ไปใช้แล้ว ใช้แค่คัตเตอร์ นะครับแค่นั้นเอง นะครับเราจะไปทำกระถางปลูก ผักปลูก ผักสวนครัวกันนะครับมาดูเลยครับ ครับก่อนอื่นก็เรา สังเกตนะครับยางยางรถยนต์เนี่ย เขาจะมีเส้นลวดอยู่ด้านข้างนะครับเส้นลวดซึ่งเส้นลวดก็จะเรียงกันเป็นแนว แนวยาวแบบนี้นะครับวิธีการตัดเราก็ใช้คัตเตอร์นะครับกดลงไปที่ร่องเลยนะครับแล้วก็กรีดตามนี้มาเลย นะครับก็จะ ตัดได้ง่ายเดี๋ยวตัดเลยครับ ครับ ถ้าถ้าเขาได้แนวได้ร่องนะครับ มันก็จะ ตัดได้ง่ายอย่างนี้นะครับใช้แค่คัตเตอร์อันเดียวครับ เสร็จเรียบร้อยครับ ง่ายนิดเดียว นะครับแล้วก็ไม่ต้องกลับด้านกลับอะไรนะครับไม่ต้องไป พลิกกลับให้ยุ่งยาก นะครับ เราใช้ทั้งร่องแบบนี้นะครับ ร่องด้านในตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บความชื้นได้นะครับ แต่ก็ต้องเจาะนะครับ เจาะเป็นช่วงๆนะครับเพื่อ ที่จะระบายน้ำไม่ให้น้ำขัง ในวงล้อรถนะครับถ้าเราปล่อยไว้เลยเวลาน้ำฝนถ้าเราลดน้ำมากหรือฝนตกนะครับน้ำก็จะขังนะครับขังบริเวณนี้เราก็ต้องระบายทำรูระบายให้มันนะครับแล้วก็ ทำรูระบายเลยครับ ทำเหมือนเดิม ครับทำเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อที่จะได้มีที่ระบายน้ำออก อ่า ครับ เสร็จเรียบร้อยเตรียมกระถาง ครับหลังจากเตรียมกระถางกระถางเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ผสมดินปลูกลงในกระถางได้เลยนะครับ ส่วนส่วนผสมการผสมดินปลูกก็ แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่เพื่อนสมาชิกเลยว่าจะใช้สูตรไหนสูตรไหนนะครับ ไม่มี ตายตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้เกษตรกรอนอัวขอขอบคุณและสวัสดีครับ